อ๋อเดี๋ยวคุยกับน้องแจ๊บ
การเลี้ยงลูกเหมือนศิลปะ คืออารมณ์ของลูกในวันนั้นมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่เราเราเราไม่รู้อะ
อย่าไปหน้านู้นลูกเอ้าเอ้า เอ้ยไม่เอาไม่เอานั้นแยกเลย
ยิ่งยิ่งเวลาเขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยเราเราปี๊ดมากเราไม่รู้จะจัดการลูกยังไง หรือสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยการแบบเอาขึ้นไปข้างบนแล้วไปตี สวัสดีค่ะแม่ต้านะคะค่ะสันจิตาถงสุวรรณค่ะ ตอนนี้มีลูกสองคนค่ะชื่อพี่พศแล้วก็น้องพัดอายุเก้าขวบกับสามขวบค่ะ ก็คือพอเริ่มมีปัญหาคือลูกทะเลาะกันแย่งของกันอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของการจัดการอารมณ์เพราะว่าโดยปกติตัวตัวเราเนี่ยเป็นคนที่แบบพอมีปัญหาเนี้ยอารมณ์ก็จะแบบค่อนข้างจะปี๊ดแล้วทุกอย่างมันก็จะไปลงที่ลูกสุดท้ายแล้วคนที่เสียใจก็คือตัวเราเองก็เลยไปไปดูใน Facebook ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างแล้วก็ได้ไปเจอโครงการสิบสี่วันเปลี่ยนชีวิตก็เลยลองสมัครเข้าไปดูเพราะว่าอยากรู้ว่าโครงการนี้จะช่วยยังไงให้ให้กับแม่ต้าได้บ้าง
ในเรื่องของเอ่อการปรับเปลี่ยนคำพูดของเราไม่รู้ว่าต้องมีวิธีคำพูดแบบไหนที่จะทำให้ลูกยอมที่จะทำได้โดยที่เขาสมัครใจด้วยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการทะเลาะกันระหว่างเอ่อลูกสองคนเนาะที่อยากจะให้ช่วยแก้ไขเนี่ยค่ะ
ถามว่าอารมณ์ยังมีอยู่ไหมในวันแรกบอกเลยนะคะว่ามีค่ะก็คือมียังมีอารมณ์ปี๊ดเกือบจะควบคุมไม่อยู่ด้วยซ้ำอยากที่จะตีเขาอยากที่จะดุเขาแต่สุดท้ายแล้วก็นึกถึงหลักในเรื่องของให้ความสัมพันธ์เชิงบวก สาม อาร์ เราลองนำไปใช้ดูสิเราก็เลยสามารถลดอารมณ์ตรงนั้นลงได้ค่ะ
ตอนแรกอะนึกว่าเป็นคนแบบอารมณ์เย็นใช่ไหมโดยด้วยบุคลิกด้วยคำพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นเราไม่เย็นนะเราร้อนแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์เนี่ยก็ฟังเขานะ
ถ้าถ้าแจ๊บอยากจะให้แม่ค่ะ ปรับคำพูดให้เป็น I message จากประโยคที่ว่า เนี่ยทำไมลูกทำของหกไม่ระวังเลย แม่จะพูดว่ายังไงดีคะโดยที่ให้คงสามองค์ประกอบที่แจ๊บได้บอกไป
ก็ก็จะบอกว่า เออแม่รู้สึกไม่พอใจเลยที่ลูกอ่ะทำของหกลงบนพื้นแม่อยากให้ลูกอ่ะไปเอาผ้ามาเช็ด
อ่า
อืมแล้วพอน้องเอาผ้ามาเช็ดก็จะบอกว่าโอ้ยเก่งมากครับอะไรเงี้ยแม่อยากเป็นแบบนี้แหละแม่แม่ชอบที่
อืม
ที่น้องพัดเป็นแบบนี้ ชอบ I message มากเลย พอใช้ปุ๊บ พี่พจน์นะไม่เคยพูดประโยคแม่ครับขอโทษครับออกมาจากความรู้สึกเขาจริงๆอะปกติคำเนี้ยเราต้องบอกเขาว่าพจน์แล้วต้องยังไงต่อพจน์ไปขอโทษสิลูกอะไรแบบนี้แต่พอพูดประโยคนี้จบปุ๊บนะสิ่งที่เขาพูดออกมาคำแรกเลยมันไม่ใช่ว่าเขาไปทำพฤติกรรมนั้นก่อนนะเขาพูดว่าแม่ครับขอโทษครับอย่างนี้นะ
เอ่อทั้งหมดที่ที่เกิดขึ้นมาเป็นเพราะว่าความพยายามของคุณแม่เลย เราต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณแจ๊บด้วยนะคะ
รู้สึกว่าเหมือนมีอาวุธติดตัวแบบเยอะมาก ยังไงเราเอาลูกอยู่แล้ว แล้วก็ลูกเชื่อฟังเราแน่ๆ ไม่ว่าเราพูดประโยคไหนไปลูกทำตามประโยคไหนก็รู้สึกในบ้านมันเงียบสงบ แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลย
สวัสดีครับทำอะไรกินกันเนี่ยวันนี้
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้มีอะไรนะแซลมอนใช่ไหมแซลมอนกับไข่อ้อนนุ่นเขาเอาไปโชว์เลยพอถามว่ามีอะไรน้องน้องน้องพัดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่คุยกับน้าแจ๊บก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วยโอเคไหมโอ้ยเสียงดังมากเลยเออแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นความผิดหวังอะไรประมาณเนี้ยเพราะเราอาจจะคาดหวังไว้สูงคิดว่าลูกเราเปลี่ยนเราแน่ วันนี้นะบอกตรงเลยสิ่งที่เราทำคือเรามองอย่างเดียวเลยอะมองว่าเฮ้ยอะไรอะทำไมอะทำไมแบบเหมือนมีคำถามในหัวในในตัวเองตลอดเวลาเลยแบบเฮ้ยฉันทำผิดอะไรตรงไหนเนี่ยอะไรตรงไหนมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เลยอะเสียเสียใจมากวันนี้เสียใจมากแต่ลูกไม่รู้หรอก <chuckles>
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่เราคาดหวังมากเกินไปว่าทุกๆวันมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ให้ย้อนกลับมาดูว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ในร่างเด็ก ดังนั้นเรื่องของอารมณ์เขาก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ถ้ามีการพูดคุยหรือวางแผนจัดการอารมณ์ของเขาอะค่ะ ว่า เอ๊ะน้องพัดเดี๋ยวเรามาตั้งกติกากันไหมถ้าเกิดว่าน้องพัดโกรธไม่อยากให้น้องพัดทำแบบนี้ อันนี้ก็จะไปเชื่อมของกับการตั้งกติกาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
วันนี้นะเดี๋ยวแม่จะมีตั้งกติกาให้พจน์กับพัดนะสองคนง่ายๆนะครับให้ให้พจน์กับพัดทำวันนี้ก็คือว่าพี่พจน์ไม่ตีน้องพัดน้องพัดก็ไม่ตีพี่พจน์แล้วกติกานี้เราจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับก็คือถ้าทำครบเจ็ดวันแล้วจะให้พี่พจน์กับน้องพัดสามารถไปเลือกหนังสือได้ในร้านหนังสือพี่พจน์เห็นด้วยไหมพี่พจน์เออเออแล้วโอเคน้องพัดเห็นด้วยไหมน้องพัดก็เออเออเห็นด้วยนะคะ พอกลับมาถึงที่บ้าน ยังไม่ทันได้อะไรเลย เขาก็รีบสารภาพเลย ว่าเขาตีน้อง ว่า เพราะว่ากฎมันว่า พี่พศไม่ตีน้องพัด พัดไม่ตีพี่พศ แต่พี่พศรีบมาสารภาพว่าเขาอะตีน้องเกิดจากการที่เขารู้สึกน้อยใจที่เขาไม่ได้กินไอศกรีมเหมือนน้อง วันนี้แล้วพศบอกว่าพศไม่ได้ดาวใช่ไหมอะไรเงี้ย แม่บอกว่าแม่ให้ แม่ให้ดาว เพราะว่าแม่ให้ใน ในส่วนที่พี่พศยอมรับความผิด ก็เลยเป็นให้ดาว อ่า
ครอบครอบครัวของต้านะคะเป็นเป็นครอบครัวที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะใช้การบังคับตัวเรา แต่พอเข้ามาในโครงการนี้ก็ได้มีการเล่าให้ให้ให้พ่อของตัวเองเนี่ยฟังคือพ่อก็ยังมีความรู้สึกค้านพ่อมองไปว่าเป็นการคิดบวกแล้วเวลาไปอยู่ในสังคมข้างนอกเนี่ยลูกจะเอาตัวรอดได้ยังไง
เรื่องของการที่เราจะเลี้ยงดูลูกให้ไปในทางที่ดีค่ะ ผู้ใหญ่หรือผู้ดูแลเด็กอะค่ะ หรือพ่อแม่เนี่ยต้องรู้จักการรอบ้าง
คือเราอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ฝึกให้ลูกรอคอยอะค่ะ เพราะว่าทุกครั้งพอน้องพัดเขาร้องใช่ไหมพอเราไม่ทำตามที่ลูกต้องการลูกก็จะร้องหนักขึ้น เรารู้สึกว่าเดี๋ยวลูกอะจะเสียนิสัยหรือลูกจะแบบเหมือนกรี๊ดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบกลายเป็นเด็กอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้ไปไง
ช่วงแรกๆของของการใช้เทคนิคนี้ค่ะ อารมณ์จะมาเต็มเลยค่ะ มันจะยิ่งกว่าเดิมอีก เริ่มเดินมาผลักโทรศัพท์
อืม
เดินมาตีแม่ทำอะไรก็ได้ให้ทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยเขากรีดร้องอยู่นะ เขาไม่พอใจนะ เขาอยากได้มากๆเลย ต้องให้เขารู้จักการรอคอยหรือเราแหละ ต้องเป็นคนที่ช้าเอง เพราะถ้าเกิดอยากจะให้เขาอ่ะหยุดร้อง หยุดโวยวาย แล้วก็ทำให้เขาเลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เขาไม่เกิดการเรียนรู้ว่า เอ้ย การรอคอยมันคืออะไรนะ
เทคนิคคำชมก็คือเหมือนกับให้ชมในพฤติกรรมของลูกที่ลูกทำอะค่ะชมในขณะที่ลูกทำสิ่งนั้นอยู่เลยก็คือพอพี่พศเขาดูแลน้องอะไรเงี้ยเราเราก็มักจะไปชมพี่พศก็บอกว่าโอ้พี่พศแม่ภูมิใจในตัวพี่พศมากเลยครับที่พี่พศแบบช่วยน้องเก็บของเล่นช่วยน้องอาบน้ำเนี่ยพี่พศเป็นเป็นพี่ชายที่แสนดีมากๆเลยเนี่ยอะไรเงี้ยแม่แม่ชอบจังอะไรเงี้ยเออเหมือนกับว่าการที่จะมีปัญหากับน้องคือลดลดลงไปมากๆเลยเหมือนเขามีความเข้าใจหลังจากที่แม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะพี่พศรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมาก
อ๋อพี่พศรู้สึกดีใช่ไหมแล้วน้องพัดล่ะ
ถูกมา
ชอบมากอ๋อรู้สึกดีไหม
กูดมา
<laughs>
พี่พศกับน้องพัดรักกันไหม ไหนทำให้ดูหน่อยครับรักกันทำยังไง โอ้โหตอนนี้พี่พศกับน้องพัดเป็นแบบนี้เลย นะวันนี้นะต้าดีใจนะพอหลังจากเข้าโครงการมาสิบสี่วันวันสุดท้ายค่ะวันที่สิบสี่ สิบห้า พ่อเห็นพี่พศกับน้องพัด ดีขึ้น ซึ่งพฤติกรรมของเด็กทั้งสองคนอ่ะการทะเลาะเบาะแว้งกันพฤติกรรมตรงเนี้ยเด็กมีน้อยลง พ่อบอกว่าต้าพ่อเริ่มเชื่อนะ ว่าการเลี้ยงลูกในเชิงบวกเนี่ยมันมันช่วยได้จริงๆพ่อบอกว่ามันหยุดทำแค่นี้ไม่ได้คือมันจะต้องทำต่อยาวจนแบบเป็นการยืนยันว่าสิ่งเนี้ยเราเราจะทำเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆแล้วหลังจากนั้นลูกก็จะเปลี่ยนได้ซึ่งพ่อแม่มีความเข้าใจแล้วก็เกิดการยอมรับในตัวเรามากขึ้นก็ทำให้ต้ารู้สึกแบบ เออภูมิใจนะที่ที่เหมือนกับได้เข้ามาโครงการนี้แล้วก็พ่อแม่ก็ยอมรับเราด้วย ถ้าวันนี้นะพี่พศกับน้องพัดได้มาฟังแม่ลูกอาจจะแบบโตไปแล้วนะคะมันเป็นความรู้สึกจากข้างในเนาะที่แม่คนหนึ่งจะทำให้กับลูกได้ คือแม่รู้สึก แม่ทำเพื่อลูกได้อะแม่ยอมแลกเวลาแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ เพื่อพี่พศกับน้องพัดค่ะเพื่อ เพื่อให้ลูกเป็น เป็นเด็กเป็นเด็กที่ดี ก่อนหน้านี้ แม่อาจจะบ่นมาก แม่ไม่รู้วิธีการ เป็นเพราะแม่ไม่รู้ว่าแม่จะต้องทำยังไง แม่ถึงได้พูดประโยคแบบนั้นกับลูกไปแต่ณวันนี้ แม่รู้แล้วว่าแม่จะต้องทำยังไงกับกับลูกจะต้องพูดยังไงกับลูก แม่ว่าแม่คุ้มค่ามากกับการที่เข้ามาร่วมโครงการสิบสี่วันเปลี่ยนชีวิตของแม่นะคะ คือแม่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริงๆและแม่เชื่อว่าลูกโตขึ้นไปลูกเป็นคนดีของสังคมได้อย่างแน่นอนค่ะ